สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม มื้อนี้พามาเที่ยวเขื่อนครับผม เขื่อนที่อยู่แถวสวนครับผม ไปครับผม ไปชมกันครับผม นี่ครับผม เขื่อนที่อยู่แถวสวนครับผม น้ำก็ลงแล้วครับผมเนี่ย เราจะเดินดูหน่อไม้ด้วยครับผม เป็นหน่อไม้บงหวานครับผมที่นี่ โอ้ย ยาวแล้วครับผมนี่ นี่ครับผม นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้บงหวานครับผมนี่ กินดิบได้ครับผมนี่ สวยงามมากครับผม ตอนนี้น้ำก็ลงแล้วครับผม ถ้าเป็นน้ำขึ้นก็จะมีคนมาหาปลาด้วยครับผม โอ้ มีปลาโดดด้วยครับผม ยังมีปลาโดดอยู่นะครับผม จะมีปลาเล็กปลาน้อยครับผม เห็นไหมครับผม ปลาบืนขึ้นครับผม แสดงว่าปลาเยอะครับผม จะมีปลาโดดขึ้นบืนขึ้นครับผม ไปครับผม เดี๋ยวพาไปชม ปลาก็ เขาเรียกว่า เห็นไหมครับผมนะ ปลาโดดขึ้นครับผม เห็นไหมครับผม ปลาโดดขึ้นครับผม ทวนน้ำนู่นครับผม โอ้ ปลาเยอะครับผม ปลาเล็กปลาน้อยโดดขึ้นครับผม เห็นไหม นู่นน่ะ ปลาเยอะมากครับผม โอ้ย สุดยอดครับผม ปลาเยอะมาก นู่นน่ะ โอ้ เห็นไหมครับผมนะ ขาวๆ เลย ปลาโดดขึ้น ต่อหน้าต่อตาแล้วครับผม ปลาเยอะมากที่นี่ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ โอ้ ปลาโดดขึ้น เขาเรียกว่าว่ายทวนน้ำครับผม นี่ นี่เต็มเลยครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ